คำว่าความดี นั้นมีอยู่สองความหมาย หนึ่งความดีที่ ประกอบ ด้วยอุปาทาน ก็คือความยึดมั่นถือมั่น ทำดีแล้วก็ติดดี จิตใจก็มีความทุกข์ ขุ่นมัวเศร้าหมอง ทำดีเพื่อเอาหน้า หวังสิ่งตอบแทน อย่างน้อยก็คำชม นี่เรียกว่าเป็นความดี ที่ประกอบด้วยอุปาทาน ก็คือความยึดมั่นถือมั่น เป็นความดีที่ไม่บริสุทธิ์ บางคน ทำดีแล้วรู้สึกว่าไม่ได้ดี แล้วก็น้อยใจ เขาจึงพูดว่าทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีถมไป แสดงว่าบุคคลผู้นี้ทำดีแล้วก็ติดดี ยึดมั่นถือมั่นในความดี ความดีนั้นจึงไม่บริสุทธิ์ แล้วก็เป็นโทษด้วย ทำให้จิตใจเศร้าหมองเครียด วุ่นวาย น้อยใจ เพราะว่าทำดีและรู้สึกว่าไม่ได้ดี ทีนี้อย่างที่สองก็คือความดี ที่ประกอบด้วยสติปัญญา ทำความดี แต่ทำไปด้วยสติปัญญา ทำดีเพื่อดี ทำงานเพื่องาน ถ้าว่าทำความดีในลักษณะอย่างนี้ ก็จะเป็นความดีที่บริสุทธิ์ <coughs> ทำดี แต่ไม่ติดความดี และจะเป็นความดี ที่แท้จริง ถ้าว่าทำความดีแต่ประกอบด้วยอุปาทาน ท่านใช้คำว่ากัดเจ้าของ ความดีในกัดเจ้าของ แต่ถ้าว่าทำความดี ประกอบด้วยสติปัญญา จิตใจก็ไม่มีความทุกข์ นั่นแหละคือความดีที่แท้จริงและสูงสุด ฉะนั้นให้ทำความดี แต่ให้ทำด้วยสติปัญญา และจะได้ดีจริงๆ